สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาพูดถึงบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีค่ะ จะพูดถึงความ popular และก็ความฮอตของเธอในญี่ปุ่นนะคะ ถึงแม้ว่าเธอจะไปอยู่ในทีมฮิเมจิวิกตอรีนาของดิวิชั่น 2 ของญี่ปุ่น แต่ว่าจากการที่เช็คดูของโปรแกรมที่จะมีการแข่งขันพรุ่งนี้ในเวลาเที่ยงนะคะ ตั๋วที่จะเข้าไปดูในสนามขายออกหมดแล้วค่ะ โดยมีการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากเว็บไซต์ของทีมวอลเลย์บอลฮิเมจิเองค่ะ เป็นไงล่ะคะ ไม่เบาเลยใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าจะไปอยู่ดิวิชั่น 2 แต่ว่าเธอไปสร้างสีสันให้มากมาย คิดดูสิ ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย ยังไม่ได้โชว์ผลงานเลยค่ะ แต่ทุกคนก็คาดหวัง แล้วก็หวังว่าเธอจะแสดงผลงานให้เป็นที่ชื่นใจของทีมนะคะ และสำหรับเราเองนะคะ เราก็หวังว่าบุ๋มบิ๋มจะทำได้ดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวก็ส่งกำลังใจไปเชียร์เธอกันนะคะ ไม่รู้จะแยกร่างยังไงพรุ่งนี้ โปรแกรมเอียดเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตคลิปที่น่าชื่นใจให้ผู้ชมได้รับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ